จังหวะนี้ดามิเอลขึ้นมงครับ โอ้โห อิชิกาวะครับผู้รักษาประตูของกัมบะโอซาก้ารับไว้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็บอกเพื่อนๆบอกว่าขึ้นไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างหน้า ช่วงสุดท้ายแล้วใจเย็นๆครับ แล้วปล่อยบอลลงพื้น ปรากฏว่ายูโคบายาชิมาจากไหนครับ เปิดให้ดามิเอลดามิเอลยิงเรียบร้อยครับ2-2ครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เสมอกัมบะโอซาก้าสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม โอ้โห ต้องเรียกว่าการทำประตูแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นบ่อยในเจลีกและที่สำคัญผมถือว่าคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยทีเดียว คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับมีแฟนบอลจากญี่ปุ่นเข้ามาดูไม่ต่ำกว่าหลายแสนคนครับ และก็มีการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของอิชิกาวะ ผู้รักษาประตูของกัมบะโอซาก้าครับ ที่บางคนคอมเมนต์มาบอกว่ามันเป็นพื้นฐานของผู้รักษาประตู เด็กมัธยมทั่วไปเขายังรู้กันเลย ถึงการที่ต้องระมัดระวังก่อนที่จะปล่อยบอลออกไป ส่วนยูโคบายาชิครับต้องบอกว่าโดนหนักเหมือนกันครับ บางคนบอกว่านี่คือการเล่นฟุตบอลสไตล์ขี้ขลาดของฟรอนตาเล่เลยประมาณนี้เลยครับโอ้โหต้องเรียกว่าหนักพอสมควรครับ ต้องเรียกว่าแตกต่างหลากหลายความคิดมากครับ หลายๆมุมมองเยอะมากครับ วันนี้ผมนำมุมมองของแฟนบอลญี่ปุ่นมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังครับว่ากับเหตุการณ์นี้แฟนบอลญี่ปุ่นเขามีมุมมองความคิดเห็นกันอย่างไร ไปฟังกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมนะครับ เมื่อประตูลูกที่ 2 ของคาวาซากิฟรอนตาเล่เกิดจากการแอบอยู่หลังประตู แฟนบอลญี่ปุ่นจะคิดเห็นกันอย่างไรไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า แน่นอนว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ให้อภัยไม่ได้ อิชิกาวะก็เซฟทีมไว้ได้ด้วยดีจากรอบแรก ฉันต้องการให้คุณใช้ประสบการณ์นี้ในฐานะผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายูโคบายาชิสุดยอดมาก มีส่วนขับเคลื่อนทุกปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เช่นเดียวกับโคบายาชิที่ขโมยบอลความรวดเร็วในการส่งบอลให้เพื่อนทำคะแนนได้นั้นยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นเวลาที่สูญเสีย และในฐานะผู้รักษาประตู ฉันคิดว่าการใช้เวลาแซงทำเป็นหาเป้าหมายหลังจากวางลูกบอลเป็นจิตวิญญาณ แต่เขาเข้าใจผิดโคบายาชิอ่านเกมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายูโคบายาชิอยู่ในตำแหน่งที่ยากจะมองเห็นจากกองหลัง มันเป็นความตั้งใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีผู้เล่นกัมบะคนใด พยายามจะตรวจสอบข้างหลัง เพียงแค่เงยหน้าขึ้นมอง ถ้าทีมมีจิตสำนึกก็สามารถป้องกันได้ ไม่ใช่ปัญหาของอิชิกาวะเพียงคนเดียว กัมบะพวกเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้กำลังใจอิชิกาวะหลังจากเป้าหมายของเขาเต็มไปด้วยน้ำใจนักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูเหมือนเป้าหมายที่ผู้ชมไม่สามารถเปล่งเสียงได้เพราะโคโรนาสมองของฟุตบอลมันน่าทึ่งมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักกีฬาดาเมียนแม้แต่คนญี่ปุ่นก็ไม่สนอะไรมากนักอย่างไรก็ตาม กัมบะสะท้อนถึงสถานะทีมที่ไม่มีใครมองผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอิชิกาวะมันน่าหงุดหงิดมากกว่าใครๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกคนมีความผิดพลาดสิ่งสำคัญคือเราต้องก้าวต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้รักษาประตูคนนี้เก่งและฉันหวังว่าคุณจะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราไม่ได้สังเกตสิ่งนี้ฉันคิดว่ามันคือยูโคบายาชิโคบายาชิเขาเป็นกองหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีเพียงยานางิสวะเท่านั้นที่สังเกตเห็นอิชิกาวะได้ช่วยไว้มากมายในฤดูกาลนี้ดังนั้นฉันอยากให้คุณเปลี่ยนและพยายามทำให้ดีที่สุดหลังจากนี้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่ลูกที่2ของเกมนี้ยอดเยี่ยมมากกัมบะเนื่องจากคู่ต่อสู้คือคาวาซากิผมจึงอยากให้คิดว่าผลไม่ได้แย่ ถึงแม้มันจะไม่ดีมากนักกับ1แต้มคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าเสียดายที่ฉันพลาด3แต้มกับแชมเปี้ยนแต่เมื่อพิจารณาถึงจุดอ่อนในช่วงต้นของแต่ละปีมันทำให้ฉันรู้สึกง่ายขึ้นเล็กน้อยที่จะถึงแชมเปี้ยนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเห็นมันอยู่ข้างหลังเป้าหมายดวงตาของโคบายาชิ เป็นเหมือนหมาป่าและฉันคิดว่ามืออาชีพนั้นน่าทึ่งมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จากกัมบะรู้สึกเหมือนเสีย2แต้มไปท้ายนี้สภาพจิตใจแย่เพราะนำคู่แข่งคาวาซากิคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคาวาซากิแข็งแกร่งเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อดูวิดีโอนี้ผู้เล่นภาคสนามของกัมบะอาจไม่ทราบว่าโคบายาชิอยู่เบื้องหลังเขาจนกว่าผู้รักษาประตูจะวางบอลลงพื้นผู้เล่นในสนามกัมบะทุกคนจะมองแต่ข้างหลังเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอโทษนะคะโคบายาชิเป็นกองหน้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่สามารถตำหนิผู้รักษาประตู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าไม่ใช่คราวนี้โควิด -19 แฟนๆคงพูดว่าข้างหลังอิชิกาวะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อดูวิดีโอนี้ฉันรู้สึกว่าผู้เล่นกัมบะคนอื่นๆก็สังเกตเห็นเสียงกรีดร้องของแฟนกัมบะเช่นกันก็รู้สึกว่าโคบายาชิฉลาดมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียงของกองหลังก็สำคัญด้วยไม่ใช่เหรอคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหากกองเชียร์สามารถพูดออกมาได้พวกเขาจะสังเกตเห็นก่อนหน้านี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้ตั้งรับยังต้องมองไปรอบๆและพูดคุยกับพวกเขาก่อนที่จะส่งบอลถ้าผู้รักษาประตูเตะบอลยาวด้วยเขาต้องมองไปข้างหลังก่อนที่จะปล่อยมันคือพื้นฐานในพื้นฐานคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือสมองฟุตบอลของยูโคบายาชิและอิชิกาวะทำผิดพลาดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่เป็นเรื่องง่ายจริงๆมันมากเกินไปที่จะมองไปรอบๆทั้งผู้รักษาประตูและกองหลังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าลืมมองไปข้างหลังคุณเมื่อวางลูกบอลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการตรวจสอบพื้นหลังเป็นพื้นฐานแต่ความประมาทเลินเล่อของเวลาที่สูญเสียไปเล็กน้อยทำให้เขาเกิดข้อผิดพลาดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจากนี้ไปประตูจะต้องตรวจสอบสภาพแวดล้อมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอิชิกาวะคราวหน้าระวังกันด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาจจะแย่ที่ผู้รักษาประตูไม่ทันสังเกตแต่อย่างแรกคือผู้เล่นในสนามไม่พูดออกมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมบะทำผิดพลาดในการต่อสู้ชิมิสึเมื่อไม่กี่ปีก่อนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ต่อมาบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของฉันเมื่อทำผิดนั้นดาเมียนก็ปลอบโยนรู้สึกเหมือนเขากลัวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียดายจัง ต่อมาบอกว่าอย่าละสายตาจากศัตรูจนกว่าจะสิ้นเสียงนกหวีด Be alert คำที่เรียนรู้จากครูสอนฟุตบอลในโรงเรียนมัธยมปลายอย่าปล่อยบอลของคุณลงเมื่อใดก็ได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอิชิกาวะข้างหลังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าเสียดายที่อิชิกาวะถูกตำหนิในเรื่องนี้ฉันต้องการยกย่องจิตวิญญาณนี้ที่ไม่ยอมแพ้ของฟอนตาเล่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือความผิดพลาดของทีมต่อมาบอกว่าอิชิกาวะเป็นห่วงสุขภาพจิตของเขาต่อมาบอกว่าเขาน่าจะหยุดมันด้วยมือเพราะมันอาจจะเป็นใบแดงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชิมุระข้างหลังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความผิดพลาดที่เป็นไปไม่ได้หากคุณเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสูงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่นี่คือการเรียนรู้ของผู้รักษาประตูเคยเจอมาหลายครั้งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีก10คนกำลังทำอะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมคุณไม่เตะบอลยาวแล้วโยนมันทิ้งเพื่อประหยัดเวลาล่ะแล้วการโค้ชจากม้านั่งล่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ฉันเกลียดมันคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากัมบะไม่สามารถชนะได้ตราบใดที่ยังมีกองเชียร์ที่ยอมรับความผิดพลาดนี้ไว้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟุตบอลขี้ขลาดของคาวาซากิดูเหมือนว่าเขาจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ตัดสินในวันนี้เช่นกันและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าทำไมโคบายาชิไม่ล้ำหน้า โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนบอลญี่ปุ่นครับที่เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ข้างต้นครับ อย่างไรผมขอเป็นกำลังใจให้กับยูโคบายาชิครับมีแฟนบอลส่วนหนึ่งครับไม่ค่อยพอใจกับประตูที่เกิดขึ้นครับผมและเป็นกำลังใจให้กับอิชิกาวะครับผู้รักษาประตูของกัมบะโอซาก้าครับเป็นกำลังใจครับสู้ๆนะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับและเช่นเคยครับผมมาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ชนาธิปของพวกเราไปพร้อมๆกันครับผมชนาธิปสู้ๆซึ่งแมตช์ต่อไปคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโกย่าแกรมปัสครับผมทีมอันดับ 6 ของตารางเจลีกในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 15 นาฬิกาฝากทุกท่านมาส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจกับชนาธิปของพวกเราต่อไปครับผมชนาธิปสู้ๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ